สวัสดีติ๊กเจ็ดรายงาน
ไม่เคยตั้งใจสักนิ
มิทติ้งห้วยสักเอนดูโรอี
ด
พีห้าออกป่าแวว
แต่เธอแอบรักกับเธอเป็นคนพิเศษ
นี่ก็เป็น อี พี สุดท้ายที่เราจะถ่ายทำ
ไม่เคยจะรู้สาเหตุ
หลังจากตกในป่ามานานแสนนาน
แต่เธอรู้มันมีอาการ
ก็ถึงเวลาที่จะออกป่ากับฐานแล้ว
เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตา
นี่ติ๊กเจ็ดก็ออกป่ามาพร้อมกับแก๊งจำบอลเอนดูโร
คิดถึงช่วงเวลาที่เราใกล้
ห่อนใบห่อนเงา
กัน เหมือนอยู่กลางสายลมเหมือนอยู่ในความฝันเหมือนควบคุมตัวเองช่างยากเหลือเกินถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลยควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึงเธอ ท่านนั้นจะคิดอย่างไร เหมือนไม่รู้อะไรยังไงบ้างเลย เป็นเพื่อนสนิทคุ้นเคย ควรจะคิดเอามาเป็นแฟนดีไหม เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราไกล กัน เหมือนอยู่กลางสายลมเหมือนอยู่ในความฝันเหมือนควบคุมตัวเองช่างยากเหลือเกินถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลยควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึงเธอ
ถึงฐานแล้วดีใจจุง
ไป สวัสดีครับติ๊กเจ็ดเพิ่งออกจากป่ามานะครับดูชุดพี่จอร์ดเลี่ยมมากเลยตอนนี้ ไม่น่าลงเข้าป่าเลยดูสภาพ โสมจริงนะ
เจ็ดไม่หมดสภาพครับ